กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่เคารพฮักทุกๆท่าน ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องฟ้าปากแปรเนาะพี่น้อง ในคลิปนี้น้องฟ้าก็สิขออนุญาตนำเสนอบางอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เหตุมันเนื่องมาจากว่ากำลังที่เป็นข่าวกันอยู่เนาะ เรื่องของอุบัติเหตุเนาะ อยู่นครพนมหั้นนะ ที่ว่ารถทางฝั่งสปปลาวข้ามมาแล้วมาเกิดอุบัติเหตุอยู่ฝั่งไทย แล้วก่อให้เกิดมีผู้เสียชีวิต ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจเนาะพี่น้องเนาะ มายังครอบครัวผู้สูญเสียเนาะ ก็เสียมกเสียใจนำเด้อเนาะ บ่มีผู้ใดอยากให้เกิด แต่ว่าน้องฟ้าสิมานำเสนอในคลิปนี้ เพราะว่าเห็นหลายๆช่องเพิ่นก็ได้เอาลงแล้วเนาะ เรื่องราวที่ว่ามันเกิดขึ้นหั้นนะ แต่ว่าน้องฟ้าสินำเสนอในเรื่อง มีอยู่สองประเด็นด้วยกัน ฟ้าได้ไปเบิ่งนะ บางช่องเพิ่นก็ตั้งคำถามว่า เอ๊ะ รถฝั่งลาวที่ข้ามมาขับอยู่ฝั่งไทยนี่บ่ได้เฮ็ดประกันภัยบ่ อิหยังหั้นนะ ไม่ได้ทำประกันเหรอ จั่งหยังจั่งซี้นะ อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งที่น้องฟ้าสิมาเล่าสู่ฟัง และก็ประเด็นที่สองก็คือ driving manner ก็คือมารยาทในการขับขี่ของคนอยู่ สปปลาวเนาะพี่น้องเนาะ สองประเด็นที่น้องฟ้าสิมาเว้าสู่กันฟังในมื้อนี้ แล้วก็อันนี้บ่ได้มาพาดพิงหรือติเตียนผู้ใดเด้อ สิมาเล่าสู่กันฟังซื่อๆ และก็อยากฝากไว้เนาะ ถ้าว่ามีคนลาวเข้ามาเบิ่งในคลิปนี้เนาะ ก็คือมารยาทในการขับขี่อยู่ฝั่งลาวหั้นนะ น้องฟ้าอยากฝากเลยเนาะ ว่าคนส่วนหลายก็ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่ามันจะบ่แม่นทุกคนเนาะ อันนี้เว้าบางคนบางกลุ่ม ส่วนหลายนี่คือมารยาทในการขับขี่นี่แย่แฮง บ่ได้เรื่องเลย แต่ว่าคนที่ขับขี่มีมารยาทก็มีหลาย มีหลาย ผู้ที่ขับขี่ใจดีเลยก็มีหลาย ระมัดระวัง เซฟตี้นี่ก็มีหลาย แต่ว่าส่วนหลายบางคนน่ะ โอ้โห อย่างที่ฟ้าเคยได้นำเสนอประมาณ 6 เดือนก่อนเนาะ เรื่องมารยาทในการขับขี่อยู่ สปปลาวหั้นนะ เจ้าต้องวัดใจ บางทีความถูกต้องบ่ได้ซ่อยให้เฮามีชีวิตรอดเสมอไป อันนี้ฟ้าเคยเว้าแล้วในคลิปนั้น เพราะว่าหยัง บางทีเฮามาทางถูกอยู่ แต่ว่าผู้ที่เขาแบบ เขาเอิ้นว่าบ่เคารพกฎจราจรน่ะ เขาเฮ็ดผิด แต่เขามาชนเฮา สมมุติว่าเฮาตาย เฮาก็เว้าหยังบ่ได้ ถึงว่าเฮาถูก แต่เฮาตายมันก็บ่คุ้ม ฉะนั้นแล้วขับขี่อยู่ สปปลาวนี่ สิเอานิสัยมาใช้อยู่ไทยนี่ก็บ่แนะนำเนาะ บ่อยากให้เฮ็ด มาฮอดก็เปลี่ยนก็แปลง อยู่ลาวสิเป็นจั่งซี้ สิขอแฉหน่อยหนึ่ง ก็คือสมมุติว่าทางใหญ่คบทางน้อยเนาะ อันทางตรงนี่นะ ทางตรงแล้วมีทางสามแยกมาครบแล้ว สามแยกเขาสิเลี้ยวไปทางใหญ่จั่งซี้นะ แต่ว่าผู้เพิ่นมาทางตรงนะคะ ว่าเป็นสี่แยกไฟแดงหรือสามแยกไฟแดง เพิ่นสิบ่ค่อยอยากจอดติดไฟเหลืองหรือว่าไฟเตือนน่ะ ก็บ่อยากฮ้วยหั้นนะทุกคน ฮ้วยนี่หมายความว่าผ่อนความเร็วหั้นนะ ก็คือฟ้าวแบบอยากเหยียบให้มันหวิดว่าซั่นซะ อันนี้เห็นนะ เห็นส่วนหลายเลย อยู่ฝั่งบ้านข้อย และบัดนี้คือมอเตอร์ไซค์ก็ตาม รถใหญ่ รถอิหยังก็ตาม เขาเจ้าบ่อยากค่อยชะลอ สมมุติว่ามีคนตีตาเลี้ยว ถึงว่ามันบ่เป็นทางสามแยกหรือสี่แยกก็อย่า บ่เป็นทางซอยก็อย่า คนเขาให้สัญญาณว่า โอเค ข้อยอยากออกไปสู่ทางใหญ่แล้ว เขาให้สัญญาณ แต่คนน่ะนะ บางคนนะ แล้งน้ำใจ บ่ฮ้วย บ่ผ่อนความไวให้เขา ก็ฟ้าวแต่อยากเหยียบคันเร่ง ฟ้าวไปให้มันหวิด เนาะ ข้อยก็งึดคือกันว่า อิหยัง คนคือเป็นจั่งซี้เนาะ บ่เป็นหยังทุกคน ก็หลายคนก็ดี หลายคนก็บ่ดีเนาะ แล้วก็อย่ามัน แต่ว่าอยากฝากไว้ว่า ถ้าว่ามีมารยาทในการขับขี่เป็นแบบนั้น อยู่บ้านเจ้าของ มาทางไทยน่ะ อย่าเอามาใช้เนาะ ให้เปลี่ยน เพราะว่ามันใช้กันบ่ได้ อยู่ไทยเขานับถือกฎจราจรเป็นหลัก ถ้าว่าไฟเหลืองก็คือจอดไว้ก่อนเลย เพราะว่าย้านหยัง ย้านพวกฝ่าไฟแดงมา มาชนเอา มันสิเกิดอุบัติเหตุได้ แล้วก็มาเรื่องที่สองเลยนะทุกคนเนาะ ที่ว่าหลายคนก็ถามว่ารถอยู่ฝั่งลาวนี่ เวลาข้ามมาไทยนี่เขาได้เฮ็ดประกันบ่ อันนี้เนาะ ฟ้าฟ้าตอบให้เลยว่า แต่ละด่านนี่ แต่ละ ตม. นี่ เขาเจ้าจะจำกัด อันเข้มงวด หมายความว่าในตอนเฮายื่นเอกสารในเบื้องต้นนะ เขาจะกวดเอกสารรถ และก็บังคับให้เฮาซื้อเป็น พ.ร.บ. เป็น พ.ร.บ. คุ้มครองเนาะ พ.ร.บ. ฝั่งไทยนี่นะ เฮาก็จำเป็นต้องได้ซื้อ แต่ว่ารถคันอื่นนี่แอดมินบ่ฮู้ว่าได้ซื้อเป็นประกันภัยอันเพิ่มเติมบ่นะ กรมธรรม์หั้นนะ แล้วแต่ผู้มีเงินเนาะ แล้วก็ผู้รถราคาแพงหั้นนะคะ ว่ามีกรมธรรม์คุ้มครองนอกเหนือจาก พ.ร.บ. มันก็สิเป็นอันว่าสองชั้นไปเลยหั้นนะเนาะ เป็นสองอย่างไปเลย เพราะว่า พ.ร.บ. มันก็คุ้มครองก็บ่หลาย แต่ว่าอันนี้ฟ้าฟ้าก็บ่ฮู้ว่ารถคันอื่นเป็นจั่งใด รถคนอื่นเป็นจั่งใด แต่ว่าสิขออนุญาตเอามาให้พี่น้องฟังในประเด็นของรถเจ้าของเนาะ ในฐานะที่ว่าเฮาก็เคยไปเคยมา เที่ยวมาไทยนี่ดุแฮงเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยได้ซื้อ อันนี้ขอเอาให้เบิ่ง อันนี้เป็น เพิ่นเอิ้นว่าสัญญาประกันภัยเนาะ ประกันภัยรายปีเนาะ อันนี้ของปีก่อนเบิดไปแล้ว อันนี้ของปีนี้ยังมีอยู่ สิเบิดอยู่ประมาณพฤษภาปีหน้า จั่งสิเบิด ອັນນີ້ເປັນສັນຍາຄຸ້ມຄອງເນາະ ເຖິງວ່າຈະບໍ່ແມ່ນໄອ້ກົມມະທັນອີ່ຫຍັງ ແຕ່ວ່າມັນກໍເປັນແບບ ຈັ່ງໃດລະພີ່ນ້ອງ ມັນກໍຄຸ້ມຄອງໄດ້ລະດັບໜຶ່ງເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຕ້ອງຄ່ອຍໄປຄ່ອຍມາເພື່ອປ້ອງກັນບໍ່ໃຫ້ອຸບັດຕິເຫດ ຖ້າວ່າເຮົາຫຼີກລ່ຽງບໍ່ໄດ້ກໍຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ໃຊ້ເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືມີເຜື່ອໄວ້ຈະດີ ຈະເປັນການດີ ມີເຜື່ອໄວ້ຈະເປັນການດີ. ອັນນີ້ເຂົາເຈົ້າຈະຄຸ້ມຄອງແບບໃດ ກໍຄືເຂົາຈະຄຸ້ມຄອງຜູ້ປະສົບໄພເນາະ. ອັນນີ້ເຂົາຂຽນວ່າຕາຕະລາງກົມມະທັນປະກັນໄພຄຸ້ມຄອງຜູ້ປະສົບໄພຈາກລົດ ແລ້ວເຂົາກໍຈະຄຸ້ມຄອງຕາມເງື່ອນໄຂທີ່ເຂົາມີເນາະ. ຂໍໃຫ້ອ່ານຟັງຄ່າວໆໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ສົມມຸດວ່າໜຶ່ງຄົນສຳລັບຄວາມເສຍຫາຍຕໍ່ຮ່າງກາຍ ຫຼືອະນາໄມນີ້ ເຂົາຄຸ້ມຄອງບໍ່ເກີນ 80,000 ບາດ. ແລະບັດນີ້ຕໍ່ໜຶ່ງຄົນສຳລັບເສຍຊີວິດ ຫຼື ກໍຊິແມ່ນວ່າພິການຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເຂົາຄຸ້ມຄອງບໍ່ເກີນ 500,000 ບາດ. ແລະບັດນີ້ຕໍ່ໄປເນາະ 200,000 ບາດເຖິງ 500,000 ບາດຕໍ່ໜຶ່ງຄົນສຳລັບພິການຖາວອນຈັ່ງຊີ້ນະ ຫຼືການສູນເສຍອະໄວຍະວະຕາມເງື່ອນໄຂ ທາງເງື່ອນໄຂກົມມະທັນປະກັນໄພທີ່ເຂົາກຳນົດໄວ້ ແລ້ວກໍມີອີກຫຼາຍໆຂໍ້. ອັນນີ້ອ່ານໃຫ້ກັນຟັງຄ່າວໆວ່າເຂົາຄຸ້ມຄອງຈັ່ງໃດ ແຕ່ວ່າມັນກໍບໍ່ໄດ້ຄຸ້ມຄອງຫຼາຍເນາະທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າກໍມີເຜື່ອໄວ້ຕິດລົດໄວ້ກໍເປັນການດີ ເພາະວ່າຄັນມັນເກີດມາແລ້ວມັນກໍເຄຍຍາກ. ບັດນີ້ນອກຈາກວ່າກົມມະທັນປະກັນໄພທາງຝັ່ງໄທທີ່ວ່າລົດລາວຂ້າມມາໄທຈະຕ້ອງມີແລ້ວ ສິ່ງທີ່ເຈົ້າຕ້ອງມີເພີ່ມກໍຄື ກົມມະທັນປະກັນໄພບ້ານເຈົ້າເອງຝັ່ງ ສປປ ລາວ ກໍຕ້ອງມີເນາະ. ຢູ່ລາວສ່ວນຫຼາຍເຂົາຈະນິຍົມໃຊ້ເປັນບໍລິສັດອີ່ຫຍັງ ຈະມີລາວຫວຽດ ເທບຈະເລີນ ຈັ່ງຊີ້ນະ. ຂອງບໍລິສັດໃຫຍ່ໆກໍມີບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍດອກ ຟ້າກໍໃຊ້ໄປ ຕິດຕໍ່ກັນມາຫຼາຍປີແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ນະ ກໍຊິເບິດຢູ່ປະມານເດືອນ 12 ຊິມີເງື່ອນໄຂການຄຸ້ມຄອງອີ່ຫຍັງຫຼາຍໆຢ່າງເນາະ ວ່າເສຍຊີວິດເຂົາຄຸ້ມຄອງເທົ່າໃດ. ແຕ່ວ່າໃດໆ ກົມມະທັນປະກັນໄພນີ້ ເຂົາຈະຄຸ້ມຄອງແຕ່ໃນກໍລະນີທີ່ວ່າເຈົ້າເປັນຄົນແບບວ່າບໍ່ຜິດ ບໍ່ຜິດແບບໃດ? ໜຶ່ງ ຈະມີໃບຂັບຂີ່ຖືກຕ້ອງຕາມກົດໝາຍ ລົດຂອງເຈົ້ານີ້ Technical Inspection ນີ້ຄົບ ບໍ່ຂາດ ຈັ່ງຊີ້ນະ. ມີທະບຽນລົດອີ່ຫຍັງຄົບຫັ້ນນະທຸກຄົນ ເອກະສານກ່ຽວກັບລົດຫັ້ນນະ. ຟ້າກໍບໍ່ຊ່າງຊິສາທະຍາຍເບິດສູ່ອັນສູ່ແນວເນາະ ກໍຄືມີເອກະສານຄົບ ຫຼັກໆນີ້ກໍຄືໃບຂັບຂີ່ບໍ່ຂາດ ແລະເຮົາບໍ່ມຶນເມົາບໍ່ ບໍ່ດື່ມບໍ່ອີ່ຫຍັງບໍ່ ຈັ່ງຊີ້ນະ ເຂົ້າກັບເງື່ອນໄຂປະກັນໄພທີ່ວ່າເຂົາຈະຄຸ້ມຄອງເຮົາໄດ້ ແລະເຂົາຈະຄຸ້ມຄອງເຮົາເນາະ. ຟ້າເອງກໍເຄີຍຢູ່ດອກພີ່ນ້ອງ ເຄີຍເຮັດຜິດຫັ້ນນະ ເຄີຍເຮັດຜິດຖອຍລົດໄປຊົນລົດເຕົ່າເຂົາ ຕັ້ງແຕ່ສະໄໝອັນຂັບລົດຄັນກ່ອນເກັງສີດຳພຸ້ນດອກ ຖອຍໄປແລ້ວໄປຊົນລົດເຕົ່າເຂົາຈົນບຸ້ມສ່ຳກະດົ້ງນີ້ພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍໂທເອີ້ນປະກັນໄພມາ ປະກັນໄພເຂົາກໍມາຖ່າຍຮູບຖ່າຍຫຍັງ ເກັບຫຼັກທົງຫຼັກຖານອີ່ຫຍັງແລ້ວ ເຂົາກໍປ່ອຍເຮົາໄປ. ແຕ່ໃນກໍລະນີເຮົາຜິດນະ ເຮົາສ້ອມລົດເຮົາເອງ ແຕ່ວ່າລົດຄູ່ກໍລະນີນະ ປະກັນໄພເຂົາເຈົ້າຈັດການເນາະ. ແຕ່ໃນກໍລະນີທີ່ເຮົາບໍ່ຜິດຈັ່ງຊີ້ ເຂົາກໍອາດຊິຈັດການສ້ອມລົດໃຫ້ເຮົາ ຈ່າຍຄ່າອາໄຫຼ່ລົດອີ່ຫຍັງໃຫ້ເຮົາ. ຖ້າວ່າກະຈົກມັນແຕກ ເຂົາກໍປ່ຽນໃຫ້ ຖ້າເປັນປະກັນໄພຊັ້ນໜຶ່ງເນາະ ອາດຈະປະມານນັ້ນທຸກຄົນ. ນ້ອງຟ້າກໍບໍ່ແມ່ນຜູ້ຂາຍປະກັນເດີ ກໍຊິມາເວົ້າສູ່ກັນຟັງແນວນັ້ນ. ກໍຄືປະເດັນມັນກໍຄື ທຸກຄັນທີ່ຂ້າມມາທາງຝັ່ງໄທນະ ເຂົາຈະບັງຄັບໃຫ້ມີ ພ.ລ.ບ. ຫຼືວ່າປະກັນໄພ. ຖ້າຜູ້ໃດວ່າຢາກຊື້ເພີ່ມ ກໍຊື້ເພີ່ມໄດ້ ເປັນຄຸ້ມຄອງວົງເງິນຫຼາຍໆຫັ້ນນະທຸກຄົນ. ລົດເພິ່ນຫຼູ ລົດເພິ່ນງາມ ລົດເພິ່ນແພງ ເພິ່ນກໍຊື້ຄຸ້ມຄອງວົງເງິນຫຼາຍໆ. ບາງຄົນກໍເງິນປະກັນກໍ ສົມມຸດວ່າລົດປ້າຍແດງ ລົດໃໝ່ ລົດອີ່ຫຍັງຈັ່ງຊີ້ນະ ລົດຊື້ໃໝ່ໆນີ້ ເງິນຄຸ້ມຄອງປະກັນໄພນີ້ ສາມາດອອກລົດຄັນໃໝ່ໄດ້ເລີຍເນາະ. ອັນນີ້ກໍຂຶ້ນກັບເງື່ອນໄຂຂອງແຕ່ລະບໍລິສັດ ແລ້ວກໍວົງເງິນທີ່ເຮົາຊື້ປະກັນຫັ້ນເນາະ ປະມານນັ້ນທຸກຄົນ. ໃດໆກໍໄດ້ຕອບໄຂຂໍ້ຂ້ອງໃຈກັນເບິດສູ່ຄົນແລ້ວເນາະ. ມີແນວໃດ FC ຢາກຮູ້ອີ່ຫຍັງເພີ່ມເຕີມກໍສາມາດຄອມເມັນຖາມກັນໄດ້. ນ້ອງຟ້າກໍອະທິບາຍມາຮອດນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຊັດເຈນ ແລະ ແຈ່ມແຈ້ງເບິດສູ່ອັນສູ່ແນວ ກໍມາເວົ້າສູ່ກັນຟັງຕາມພາສາຄົນເສັ້ນປະສາດເນາະ. ຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພມາ ນະ ທີ່ນີ້. ກາບສະບາຍດີເບິດສູ່ຄົນ.